ขณะที่ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้นะคะฝ่ายค้านค่ะก็ได้เตรียมตั้งกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีถึงสถานการณ์ทางการเมือง ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ขอเลื่อนตอบกระทู้ออกไป สร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายค้านและสสพรรคร่วมรัฐบาลบางคนด้วยนะคะทำให้นายสาธิตวงศ์หนองเตยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งรับมอบหมายให้ตอบกระทู้แทนนายกรัฐมนตรียืนยันว่าแม้จะไม่ตอบกระทู้ขณะนี้ แต่รัฐบาลก็พร้อมเปิดประชุมร่วมรัฐสภา เพื่อร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศ โดยจะนำเข้าหารือที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารหน้าที่จะถึงนี้ค่ะ
เสียชีวิตไปตั้ง 24-25 คนบาดเจ็บ100 คน ถ้าหากว่าท่านนายกรัฐมนตรียังไม่คิดที่จะมาฟังนะ ยังไม่คิดที่จะมาหาทางหารือกับสภาที่เป็นผู้เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยแล้วท่านทำตามโดยลำพังหรือว่ากับคณะของท่านเนี่ย ถ้าเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงกว่านี้ ท่านจะรับผิดชอบไหวหรือครับ
ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เผชิญหน้ากับสภาท่านนายกก็บอกไปแล้วเมื่อวานนี้ บอกว่าเราจะขอใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 179 แล้วในสัปดาห์หน้าก็จะได้นำเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรี
อย่างไรก็ตามครับฝ่ายค้านได้พยายามเสนอยติด่วนเพื่อตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อติดตามสถานการณ์การชุมนุมในประเทศไทยเพื่อแก้ปัญหาสงครามการเมืองแต่สุดท้ายที่ประชุมลงมติไม่รับยติดังกล่าวทำให้ฝ่ายค้านนั้นไม่พอใจ walk out ออกจากห้องประชุมก็ส่งผลให้ไม่ครบองค์ประชุมประธานจึงสั่งยุติการประชุม